สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ครับผมจะมา บอกวิธีตั้งค่า OTA อัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องเข้าเมนูนะครับ สำหรับกล่อง SUNBOX นะครับที่ไม่สามารถเข้ารหัส04ตัวได้นะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่คือแล้วผมจะกดรหัส04ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ คือเข้าไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรากด33นะครับ33นะครับ3นะครับ3 3 2 9ก็ยังเข้าไม่ได้อีกนะครับ กดออกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องเข้าเมนูนะครับ กดที่รีโมทนะครับไปเลข8899นะครับ8899นะครับ ตั้งค่าโรงงานใช่หรือไม่ใช่ครับเราก็กดคำว่าใช่เข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่สำหรับเครื่องที่ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าโรงงานได้ นะครับ เป็นระบบ OTA อัตโนมัตินะครับ ของกล่อง SUNBOX นะครับ คือ 8899 นะครับ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดครับ เราดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ ตัวใหม่ครับเวอร์ชัน2.20 นะครับ 2.2.0 นะครับ รอสักครู่นะครับ รหัสผ่าน 000 ก็เข้าไม่ได้นะครับ และรหัส 3329 ก็เข้าไม่ได้นะครับ เราต้องไปกดที่ 8899 นะครับ แล้วจะมีคำว่าใช่ให้เรายืนยันนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าจะรับได้หรือเปล่านะครับ ครับมีช่องแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเมนูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าเมนูให้ดูนะครับ หลังจากโหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะกดรหัส 000 นะครับ ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ คือรหัส 000 เข้าได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เข้าได้แล้วนะครับ สำหรับกล่องที่ไม่สามารถเข้าเมนูได้นะครับ ถ้าเข้ารหัสไม่ได้ต้องทำแบบนี้นะครับ คือ 8899 นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วเครื่องจะทำการ OTA ใหม่นะครับ
เข้มกว่าต้องฟิล์ม
ตอนนี้รับได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กล่อง SUNBOX ครับ เดี๋ยวดูเช็คช่องนะครับ ว่าดูได้กี่ช่องนะครับ ช่อง 3ได้นะครับไทยรัฐทีวี
ซิตราซีนอี
ได้นะครับ
เปลี่ยนชีวิตอยู่บ้านให้มีรสชาติ
ช่อง 7ได้นะครับ
7 ปีครับก็มีการพูดถึงจังหวะนี้
ได้นะครับ
กระทบกระทั่งกันของ
เล่นเลอะอยู่บ้าน
Line BK เรื่องเงินง่ายใน
ไทคิววันพลัสซุปเปอร์โกใหม่
ก็ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับ
ที่มี 2FL
ระบบ OTA แบบไม่ต้องเข้าเมนูนะครับ
และซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะ
ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ที่สมวัยให้ก้าวข้ามอุปสรรคไฮคิววันพลัสซุปเปอร์โก
สวัสดีครับ